ได้เห็น บรรยากาศ เมื่อเช้านะฮะแล้วก็ได้คุย บางท่าน นะฮะ ก็ได้เห็นชัดเจนนะครับว่า กิจการ TSQM-N นะได้ ช่วยเอื้อให้เกิดความคึกคักขึ้น ในวงการศึกษาไทย นะฮะ ในลักษณะที่เรียกว่าเป็น bottom up นะก็คือท่านว่ากันเอง นะฮะทางโรงเรียนทางท่านผอ.แล้วก็ทาง ครู แล้วก็อาจจะมีผู้ปกครองแล้วก็ ทีม หนุนทีมโค้ชอะไรเนี่ยนะฮะมาช่วยกันดำเนินการ ก็เห็นได้ชัดเจนว่า กิจกรรมนี้เนี่ยได้สร้างความงอกงาม นะฮะให้แก่ทั้งเด็กคือนักเรียน และแก่ท่านผอ.และครู เองด้วยนะฮะ ผมคิดว่านี่คือสิ่งที่เรียกว่าการศึกษา ที่แท้จริง การศึกษาเป็นเรื่องของความงอกงาม นะฮะ สิ่งที่เราจะพูดกัน เน้นในคราวนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะ ย้ำกันในคราวนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการย้ำว่า ความงอกงามของมนุษย์นั้น ต้องไม่เผลอ มองจำกัดอยู่เฉพาะ วิชาความรู้ และทักษะเท่านั้น นะก็คือ เฉพาะตัว S กับตัว K ใน VASK นะเราชัดเจนร่วมกัน ว่าเราจะร่วมกันทำจาก bottom up นะ ในการที่จะช่วยหนุนให้นักเรียน งอกงามครบทั้ง4ด้าน นะแล้วจากข้อสังเกตเพียงสั้นๆแล้วก็จากในวิดีโอด้วยเนี่ย ผมก็ เห็นชัดเจนว่า ความงอกงามนั้นเกิดขึ้นในท่านตัวท่านผอ.และครูทั้งหลายด้วย นะฮะ ซึ่ง ถ้าเราช่วยกันทำให้ดีเนี่ย มันจะงอกงาม ในประชาชนไทย ทั่วแผ่นดินไทย ได้ นะนั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็น ก่อนที่ผมจะลาจากโลกนี้ไปนะซึ่งก็อีกไม่นานละ นะเพราะผมปีนี้ก็ 83 แล้วนะ คนอายุมากขึ้นเนี่ยจะรู้ตัวเองนะฮะไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็สังเกตจากแม่ ซึ่ง สิ้นไปเมื่ออายุ 95 นะฮะเราก็จะเห็นเลยว่าแม่ก็ค่อยๆรู้ตัวว่า มันชีวิตมันใกล้จะจบอะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ เราเอาใจใส่กันในช่วงเวลา2วันหรือวันครึ่งนี้เนี่ย นะเป็นเรื่องของการที่จะหนุนให้นักเรียนงอกงาม ตามที่หัวข้อที่กำหนดไว้นะคือทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 นะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คืออันเดียวกับ VASK นะซึ่งเดี๋ยวจะฉายให้ดูนะครับ หัวใจสำคัญนี่ก็คือว่า ในการงอกงามนั้นเนี่ยต้องงอกงามคุณธรรม คือ V กับ A เนี่ยด้วยนะพร้อมไปกับการงอกงาม S และ K นะแล้วตัว S skill ทักษะเนี่ย มีทั้งทักษะ ที่เป็นเรียกว่า soft skill นะซึ่งส่วนใหญ่เป็นเรื่องของปฏิสัมพันธ์ ระหว่างมนุษย์และก็มนุษย์กับคนกับสิ่งอื่นนะแล้วก็ hard skill ก็คือทักษะเพื่อการ ทำมาหากิน นะเพื่อการดำรงชีวิตที่ดีที่เราคุ้นนะฮะแต่ว่า soft skill เนี่ยเราจะไม่ค่อยคุ้นแต่ว่า 21st century skill เนี่ยทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ซึ่งมีการเสนอมาเมื่อ กว่า 25 ปีมาแล้วนะก่อนจะข้ามคริสตศตวรรษเนี่ยมีการเสนอมาก่อนแล้วนะฮะให้เห็นถึงว่าการเรียนรู้นั้นต้องมีความซับซ้อนที่เรียกว่า 21st century skills นะซึ่งจะใจความตาม VASK ก็คือว่าต้องครบทั้ง VASK นะแต่ตอนนั้นเนี่ยคนก็ยังไม่ค่อยเข้าใจชัดนะครับ นี่คือรูปสรุป 21st century skills ที่ต้องพัฒนา ที่เสนอก่อนปีคศ 2000 นิดหนึ่ง นะนั่นหมายความว่าประมาณ 26 ปีมาแล้ว นะผมจะไม่ลงรายละเอียดเพียงแต่ชี้ให้เห็นว่า นะไม่ใช่เฉพาะตัวเขียวเดิมเนี่ยเราเอาการศึกษาเอาใจใส่เฉพาะส่วนตัวเขียวนะแต่เขาบอกเลยว่าต้องมีตัวสีรุ้งข้างบน3สีเนี่ย เข้ามาด้วย นะพูดง่ายๆคือตัววิชาเท่านั้นไม่พอนะต้องมีทักษะ นะต้องมีเนี่ย life and career skill ทักษะชีวิตและทักษะอาชีพนะแล้วก็มีทักษะทางด้านการเรียนรู้ นะแล้วก็ความ ทักษะทางด้านการสร้างอะไรใหม่ๆ ที่เรียกว่า innovation นะครับ แล้วก็ ตอนนั้นเนี่ยก็เตือนแล้วว่าเรื่อง information นะแล้วก็เทคโนโลยี ต่างๆเนี่ยต้องมีทักษะนั้น เราจะเห็นเลยว่าถึงวันนี้เนี่ยโอ้โห AI มาเนี่ยโอ้มันยิ่งหนักข้อนะ ในตัวสีน้ำเงินเนี่ยอย่างมากมาย ผมขอให้ท่านไปดูรูปนี้ให้ดีๆนะครับ สิ่งที่สำคัญกว่าไอ้สีข้างบนนั้นนะคือส่วนที่อยู่ใต้น้ำอะไอ้สีเทาๆอะ คือสิ่งที่เป็นตัวทำให้ เราบรรลุเป้านั้นได้จริงๆนะเราไม่มีเวลาที่จะลงรายละเอียด แต่ชี้ให้เห็นว่ามันต้องปรับ4ตัวไอ้ข้างล่างนั้นนะครับ นี่คือหัวใจที่เขาบอกเมื่อ 26 ปี หรือกว่า 26 ปีมาแล้ว หลังจากนั้นอีกประมาณ 10 ปี นะ World Economic Forum นะออกรูปนี้มา อธิบาย 21st century learning หรือ 21st century skills อีกแบบหนึ่ง นะชี้ให้เห็นว่ามันจะต้องเอาใจใส่3สาย นะก็คือสายซ้ายมือ นะเป็นเรื่องของตัวทักษะพื้นฐานนะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเรื่องของสมรรถนะนะแล้วก็ตัวขวาเนี่ยคือการสร้างคุณลักษณะ ของความเป็นคนดี นะของความคนที่มีความสามารถ นี่คือ เราไม่มีเวลาที่จะลงรายละเอียดนะครับแต่นี่คือตัวหัวใจสำคัญที่อธิบายเมื่อ10 กว่าปีก่อน นะ ไม่ถึง10 ปี OECD บอกว่า นะ การเรียนรู้นั้นเนี่ยต้อง VASK คำว่า VASK เนี่ยมาจาก OECD ตามในรูปนี้นะครับ แล้วก็เขาทำรูปให้เห็นว่าการพัฒนาหรือความงอกงาม ของคนนั้นเนี่ย ทั้ง4ตัวเนี่ยงอกไปพร้อมกัน ไม่ใช่แยกกันงอก นะครับ นี่คือหัวใจแล้วก็สิ่งที่เราเอามาทำให้ชัดเจน ในวันนี้นะครับ ไทยเราไม่ได้ ด้อยน้อยค่าเลยนะครับ กระทรวงศึกษาสพฐ.เอารูปนี้ออกมาเนี่ยผมก็จะว่าไม่ต่ำกว่า10 ปีนะประมาณ10 ปี นะซึ่งผมสำหรับผมเนี่ยถือว่าสุดยอดนะครับ เพียงแต่ไม่ได้ใช้เนาะ นะเพียงแต่ไม่ได้ใช้เนี่ยแล้วก็ต่อมาก็ อธิบายออกมาเป็นรูปนี้นะครับ ผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ มีรูปนี้ด้วยนะให้เห็นเลยว่ามีทั้งส่วนที่อยู่เหนือน้ำก็ส่วนใต้น้ำภูเขาน้ำแข็งเป็นโมเดลภูเขาน้ำแข็งสุดยอดเลยนะครับ ทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของสพฐ.นะครับที่ทำมานะครับ เราไม่มีเวลาที่จะลงรายละเอียดนะ ผมก็ขอข้ามไปว่า คำอธิบายเรื่องเป้าหมายการศึกษาในศตวรรษที่ 21 เนี่ยนะ 4 bullet point เนี่ยคืออันเดียวกัน เพียงแต่มันใช้คำที่ต่างกัน นะก็คือเรียนแบบบูรณาการ เรียนเพื่อการงอกงามครบทุกด้าน ไปพร้อมๆกัน นะ <coughs> ฟังดูแล้วเหมือนยาก นะเพราะมันซับซ้อน แต่เวลาทำจริง ง่าย ถ้าเราทำเป็น นะแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่ามันมีความซับซ้อน และบางส่วนก็มีความไม่ชัดเจนอยู่ในตัวของมันก็เหมือนกับจะว่ายากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรามองว่าง่ายก็ง่ายมองว่ายากก็ยากนะ หัวใจสำคัญคือ ต้องไม่จัดการเรียนการสอนแบบ passive learning บอกสอน เน้นให้นักเรียนจำเพื่อตอบข้อสอบ นะการทำเช่นนั้น สมัยผม นะเมื่อ กว่า70ปีมาแล้ว ผมได้ดิบได้ดีเนาะ ผมเป็นเด็กบ้านนอกนะครับเรียนโรงเรียนวัดนะ เริ่มเข้าเรียนเนี่ยห้องเรียนคือศาลาวัดนะ ลมพัดเย็นเหมือนกลางแจ้ง เพราะไม่มีฝาผนังเลยนะ แต่เราก็ได้ดีนะครับแต่นั่นมัน70กว่าปีมาแล้วอะยุคนี้ไม่ได้ นะยุคนี้ไม่ได้ครับนะที่จะสอนแบบบอกสอนให้ท่องจำเช่นนั้น นะต้องเรียนเชิงรุก active learning นี่คือหัวใจฮะ หัวใจแล้วก็มีรายละเอียดนะ ที่ว่าต้องเรียนเป็นทีมอะไรต่ออะไรนะเรียนจากเรื่องจริงๆนะ ไม่ใช่แค่จากตำราเท่านั้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หัวใจสำคัญคือบทบาทของครู ต้องเปลี่ยนจากครูสอน มาเป็นครูโค้ช นะหรือครูคุณอำนวย facilitator นะเปลี่ยนจากบอกวิชามาเป็นตั้งคำถาม นี่คือหัวใจครับ หัวใจของ 21st century learning นะ นักเรียนต้องเรียนโดยการ มีประสบการณ์ตรงแล้วสะท้อนคิด โดยครูช่วยตั้งคำถามให้นักเรียนสะท้อนคิดหลายๆแบบ สะท้อนคิดไปสู่ตัว V ตัว A ตัว S ตัว K นี่คือหัวใจครับแค่นี้เองหลักการมีอยู่แค่นี้เอง นะเพราะฉะนั้น 21st century skills ที่จะพัฒนางอกงามครบทั้ง VASK นะถ้าจับหลักถูกไม่ยาก แล้วสนุกด้วย สนุกที่ความซับซ้อนของมัน นะที่ หลายส่วนเนี่ยมันไม่ชัดเจน นะก็จะต้องมีการริเริ่มสร้างสรรค์อะไรทั้งหลายซึ่งเดี๋ยวท่านทั้งหลายก็จะ มาพิชชิ่งกันเนี่ยนะฮะ หัวใจสำคัญนะที่จะต้องเป็น active learning แล้วก็ งอกงามครบทั้ง VASK ก็เพราะว่า โลกเราไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่ เด็กจะต้องไปเผชิญอนาคตที่ไม่รู้ว่าเป็นยังไง ท่านเห็นไหมครับ เมื่อปีที่แล้วเราไม่เคยนึกเลยว่า AI จะออกมาเก่งถึงขนาดนี้ นะมาถึงตอนนี้ไม่กี่เดือนเนี่ยนะ เราเห็นเลยว่ามันเก่งขึ้นอย่างมากมายเลย นะเนี่ยพรุ่งนี้ผมจะต้องไปพูดเรื่อง engagement ให้ โรงเรียนสุรวิวัฒน์ที่โคราช นะเขาตั้งโจทย์มาผมก็มึนๆนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมึนอยู่นานนะครับถาม AI ก็ได้เรื่องนะครับแต่ว่ามีหลักคือ อย่าไปเชื่อมันหมดนะฮะ ให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าเมื่อ เด็กจะต้องเติบโตไปสู่อนาคตที่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยจึงต้องมีทักษะเหล่านี้ นะ ติดตัวไป ทักษะเหล่านี้บอกสอนไม่ได้ นะแต่ กระบวนการเรียนรู้ให้เขาเผชิญ แล้วคิดในที่คือ reflect สะท้อนคิดนะโดยการที่ผู้ใหญ่ช่วยตั้งคำถามเขาจะนะมีทักษะอนาคต นะ ทักษะอนาคตมีหนังสือเล่มนี้นะครับ นะซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีผมเนี่ยไม่รู้นะผมหลงเสียตังค์ตั้ง30เหรียญนะ พอไปเปิดหนังสือถึงอ้าวเขาให้ดาวน์โหลด PDF ไฟล์ได้ฟรีในเว็บในลิงก์ที่ให้ไว้ Next Skill นะครับ ผมอ่านแล้วผมก็ประทับใจมากก็เขียนสะท้อนคิดไว้ในลิงก์ที่ให้ไว้ข้างล่างท่านไปอ่านได้นะครับหัวใจสำคัญคือ นะฮะมีการทำวิจัยที่เยอรมันอันนี้หนังสือเล่มนี้มาจากเยอรมันนะแต่ว่า เขาแปลมาเป็นภาษาอังกฤษนะว่าทักษะอนาคตนั้นมี17ตัวตามที่ว่าอย่างนี้นะ3กลุ่มนะ3สีนะผมจะเลยไปนะครับท่านไปหาอ่านเอาเองได้นะครับอยากอ่านเป็น เล่มก็ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับ การที่มีเรื่อง V และ A นะ เป็นส่วน ผสม บูรณาการ ของ 21st century learning ของการงอกงามสำหรับมนุษย์ในยุคนี้นะฮะ ต้องพัฒนาด้านใน ของความเป็นมนุษย์ด้วย การศึกษาในอดีต พัฒนาด้านนอก เน้นพัฒนาด้านนอก เน้นพัฒนา S และ K นะฮะนี่คือหัวใจนะครับแล้วก็หนังสือเล่มนี้ Value Based Education นะ ค่านิยมศึกษา นะฮะซึ่งดาวน์โหลดได้ฟรีนะฮะเอาชื่อหนังสือไป ดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์เป็น PDF ไฟล์ได้ฟรีนะก็ เป็นตัวอย่างของ หลาย ๆ ที่นะที่เอา แนวคิดเรื่อง value based education เน้นตัว V นะกับตัว A เนี่ย นะมาเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ก็เอามาโยงว่า value หรือค่านิยมนั้นเนี่ยคืออะไร ราชบัณฑิตบอกว่าคือสิ่งที่สังคมหรือบุคคลยึดถือเป็นเครื่องช่วยตัดสินใจ นะหรือช่วยในการตัดสินใจว่าจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรของตัวเอง นะ พูดง่ายๆคือค่านิยมศึกษาก็คือ การศึกษาที่พัฒนาความเป็นคนดี นะซึ่งเราก็พูดกันมานานแล้วว่าการศึกษาเนี่ยต้องพัฒนาทั้งความเป็นคน ดีและคนเก่งนะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามักจะเน้นที่คนเก่งเป็นตัวหลักนะส่วนเจตคติก็จะมี นิยามนะในเรื่องว่ามันเป็นแนวคิดหรือเป็นความรู้สึกนะต่อสิ่งหรือเรื่องต่างๆนะ เป็นสิ่งที่ เปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ต่างๆเนี่ยได้ง่ายกว่าเรื่องค่านิยมนะค่านิยมเนี่ยเป็นหลักยึดเลยเป็นตอกเสาหลักเลยนะครับ แล้ว มันก็จะไปโยงกับเรื่อง soft skill แล้วก็ future skills นะที่พูดไปแล้วนะครับผมขอผ่านไปเร็วๆนะ ย้ำนะครับ ว่าการพัฒนา VSK นั้นพัฒนาไปพร้อมๆกัน นะ ผ่าน active learning และ experiential learning ก็คือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ แล้วนำมาสะท้อนคิด นะที่เรียกว่า reflective learning นะ reflect ไปสู่หลักการ ทั้งตัว V ทีหนึ่งตัว A อีกทีหนึ่งตัว S อีกทีหนึ่งตัว K อีกทีหนึ่งเนี่ยแปลว่าหลายๆทีในแต่ละหัวข้อนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะแนะว่ามันมีหนังสือฝรั่งที่เขาเสนอไว้นะว่า value based education เนี่ยมีเครื่องมือ สำคัญตามในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยบอกว่ามี7ชิ้นนะสำหรับที่จะให้ โรงเรียนเนี่ยได้ใช้นะผมจะไม่ลงรายละเอียดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมากกว่า7ชิ้นในหนังสือเล่มนี้ถ้าท่านไปดาวน์โหลดมาอ่านท่านจะเห็นวิธีนะครับ แล้วก็ หลายๆเรื่องเนี่ย ก็ อาจจะทำแยก จากไอ้ S กับ K บ้างนะหรือว่าในระหว่างที่ทำ S กับ K นั่นแหละก็สามารถตั้งคำถามโยงเข้าไปสู่ตัว V กับตัว A เนี่ยได้นะครับ ในเวลาสั้นๆก็ขออนุญาตสรุปว่า เนื่องจากว่า ทีมคุณอ้อย จัดประชุมครั้งนี้เนี่ยนะโดยพยายามที่จะเน้น เรื่องการงอกงามครบทั้ง VASK นะก็ ขอ สรุปว่า โรงเรียนคุณภาพสูงนั้นเนี่ยจะทำหน้าที่หนุนให้นักเรียนเนี่ยงอกงาม VASK ซึ่งก็คือ 21st Century Skill ใส่ตัว ย้ำนะครับ ไม่ใช่เราไปพัฒนาให้นะ เขาพัฒนาตัวเองฮะ เขางอกงามตัวเองนี่คือ concept การศึกษาสมัยใหม่นะครับ นะ ระบบการศึกษาครูพ่อแม่อะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นตัวหนุนนะ แต่ผู้ที่ทำให้เกิดคือเจ้าตัวเอง ตัวของเด็กเอง นะเป็น active learning นะ ซึ่งก็แปลว่าการเรียนรู้ทั้งหมดนะต้องเน้นการเรียนรู้เชิงรุกพูดแล้วพูดอีกนะเรียนรู้จากประสบการณ์จริงให้มากที่สุด นะ ซึ่งก็แปลว่าต้องไปโยงกับพื้นที่โยงกับที่บ้านด้วยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ครูเนี่ยทำหน้าที่สร้างระบบนิเวศ เพื่อให้เด็กได้เรียนจากทุกๆวินาทีทุกๆกิจกรรมที่เขาเผชิญนะทั้งที่โรงเรียนและนอกโรงเรียนนะครูออกแบบกิจกรรมหรือกระบวนการ นะเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยได้ทำแล้วได้สะท้อนคิดนะเพื่อการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ครูก็เป็นโค้ชหรือเป็น facilitator นะเน้นตั้งคำถาม นะแล้วก็เน้น ทำ formative assessment คือประเมินสังเกตเด็กและประเมินเด็กอยู่ตลอดเวลาเป็นรายคนด้วยนะครับแล้วก็มี constructive feedback มีการเสวนากันนะเพื่อที่จะ กระตุ้นหนุนให้เด็กเนี่ยได้งอกงามนะได้อย่างแท้จริงแล้วก็ครบถ้วนนะครับ แล้วครู เอาประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยมาเข้าวง PLC นะเพื่อที่จะ สร้างการเรียนรู้ แล้วก็เกิดการงอกงามของครู ทั้งส่วนที่เป็นการงอกงามของตัวเองของตัวข้างในนะฮะ แล้วก็วิชาชีพแล้วก็ ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยครับขอบพระคุณมากครับ